สวัสดีครับก็อยู่กับช่องป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู รถตลาดนะครับผมก็เป็น Toyota Vios นะครับปี 2004 ตัว S นะครับผม Ivory เป็นตัวท็อปสุดนะครับ สีดำนะครับเงางามนะครับผมคันนี้ เป็นรถบ้านนะครับ พร้อมใช้งานเครื่องเกียร์สมบูรณ์ ยางพอใช้ได้นะครับยางพอใช้ได้นะครับคันนี้มีจุดตรงไหนผมก็จะบอกหมดนะครับรถข้อมูลตามตรงหมดนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ เชื่อมั่นได้เลยครับว่าผมก็รายงานรถตามตรงหมดทุกคันนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใช้นะครับเป็นรถ Vios ปี 2004 พร้อมใช้นะครับตัว S นะครับผม Airbag ABS นะครับ ตัวนี้ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ ให้ดูเพื่อนๆดูรอบๆคันนะครับผมก็สีก็ มีริ้วรอยบ้างนะครับสำหรับรถมือ2คันนี้นะครับผมก็บอกก่อนนะครับ สำหรับคนที่ตัดสินใจดูนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับก็มีตำหนินะครับ ก็มีตรงรอยสะเก็ดหินนะครับตรงกันชนหน้านะครับตรงนี้นะครับเป็นรอยสะเก็ดหินนะครับ ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับผม เป็นรอยสะเก็ดหินนะครับ ให้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆรอยสะเก็ดหินนะครับ ซื้อขายรถต้องซื่อสัตย์นะครับผมต้องบอกทุกจุดนะครับมีอะไรก็บอกหมดนะ สำหรับบอดี้ รอบๆนะครับ สีก็ประมาณ 80% นะครับ สีดำมันก็จะมองง่ายนะครับผมมีริ้วรอยตรงไหนมันก็จะมองง่ายนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ภายนอกนะครับบอดี้ภายนอกนะครับผมสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ สวัสดีครับก็เราก็มาดูภายในกันต่อแล้วนะครับสำหรับVios นะครับปี 2004 S Ivory นะครับตัวนี้ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ2ชุดนะครับผม กุญแจรีโมท2ชุด ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะก็สภาพประมาณ 90% นะครับมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับผมคอนโซลก็ไม่มีแตกหักนะครับ ดูได้เลยคอนโซลไม่มีแตกหักนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้การได้ครบนะครับกระจกขึ้นลงครบ4บานนะครับผม เบาะดูดีครับด้านหลังก็สะอาดนะครับผม ให้ดูชัดๆนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ มีจุดนิดนึงนะครับผม ประมาณ 90% ก็มีตรงนี้นิดนึงมีนิดนึงนะครับ นอกนั้นก็ดูดีนะครับผมแล้วก็มีฝั่งคนขับ นิดนึงนะครับแตกลายงานนิดนึงนะครับ ตรงจุดนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็ ดูดีหมดครับสภาพภายในนะครับ ดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็ดูสะอาดนะครับผมไม่ได้เลอะอะไรนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เราภายในดูไปแล้ว ดูด้านหลังกันนะครับ 1.5 S นะครับ VVTi นะครับตัวนี้ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถเดิมๆนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวนี้ เป็นรถเดิมๆนะครับเบนซินนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับมีตาโตโยต้าโลโก้อยู่นะครับผม ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบว่ารถ ชนหนักมา พลิกคว่ำมาผมซื้อคืนในราคา 2 เท่านะครับผมในราคาที่ขายไปนะครับผมซื้อคืนนะครับผม ถ้าตรวจพบนะครับ ปลอดภัยได้นะครับผมปลอดภัยได้ โอเคครับสำหรับ ภายในนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ครับผมก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ 1NZ นะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ก็อยู่ครบนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับสติกเกอร์คันหน้าอยู่ครบนะครับ รถฝากระโปรงเดิมนะครับ มีโตโยต้าโลโก้อยู่นะครับผมทั้งหน้าหลังเลยครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Vios ปี 2004 S Ivory นะครับ เป็นตัว ท็อปนะครับผมไมล์ดิจิตอลนะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 186,000 กิโลนะครับ ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับแล้วก็มีประกันชั้น 3 อยู่นะครับผมเพิ่งต่อมานะครับคันนี้ ระบบไฟฟ้าใช้การได้ครบนะครับกระจกขึ้นลงครบ4บานนะครับผม วิ่งเลี้ยวช่วงล่างดีครับขับดีมากครับคันนี้ ขับดีมากครับ ช่วงล่างดีครับผมคันนี้ ขับทางไกลสบายครับไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอนครับ ยางปี 17 นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ครับยังใช้ได้อยู่ ปีเก่าหน่อยแต่ดอกยังมีครับผมยังใช้ได้อยู่ครับ ก็สีตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็มีด้านหน้านะครับกันชนนะครับตรงนี้นะครับผม กันชนหน้านะครับก็มีรอยสะเก็ด ตามที่บอกนะครับ รถพร้อมใช้นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาผมเปิดอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับขายถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับคันนี้สำหรับคันนี้นะครับ 135,000 บาทนะครับก็มีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ สำหรับท่านใดลูกค้าท่านใด FC ท่านใด ที่สนใจก็สามารถจอง ผ่านผมได้นะครับสามารถจองได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ผมไปส่งให้ได้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับอย่างเช่น เชียงใหม่นะครับผมเชียงใหม่ ก็ อยู่ไกลๆนะครับเชียงใหม่ก็สามารถส่งเทรลเลอร์ได้ครับ สามารถส่งเทรลเลอร์ได้ ลูกค้าก็รอรับได้เลยครับจากบริษัทเทรลเลอร์นะครับผม ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ 135,000 บาท สุดคุ้มนะครับ Toyota Vios รถตลาด ยอดตลาด ขับโคตรดีครับคันนี้ รับประกันเลยว่าขับดีมาก ใช้งานได้ดีมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีงบประมาณ จำกัดนะครับ แสนต้นๆ ผมก็แนะนำเลยนะครับคันนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับใช้งานนะครับ จะส่งลูกไปโรงเรียน จะขับใช้งานแถวบ้านหรือจะขับทางไกลก็ประหยัดนะครับสำหรับคันนี้ รถไม่เคยติดแก๊สแน่นอนครับ และก็ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งไปส่งรถมาที่ ประจวบนะครับ เพิ่งส่งรถมาที่ประจวบนะครับ ล่าสุดนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ สนใจก็โทรมานะครับ 093-127-4299 093-127-4299 นะครับสำหรับคันนี้ โอเคครับผม ยังไงก็ติดตาม คันต่อไปได้นะครับ ป๊อปรถบ้านสุราษฎร์ยินดีรับใช้ครับผม ขอบคุณครับ